สถานีวิทยุ 921 สำนักงานภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยการพัฒนาเส้นทางเหมืองแบ่งภูทับเบิก พื้นที่ตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นการพัฒนาเส้นทางให้ประชาชนในพื้นที่ และนักท่องเที่ยว สามารถใช้สัญจรตลอดจนขนส่งพืชผลทางการเกษตร ได้โดยสะดวกซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการจิตอาสาประมาณ 200 คน โดยมีพันโทจักรพงษ์เนตรวีระ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 เป็นประธานในพิธี
สามารถใช้เส้นทางสัญจร ตลอดจนได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านผู้บังคับกองพันฐาน
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเก่า แล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ แล้วก็ กิจกรรมนี้นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิรา
ความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ